โอเค วันนี้เนี่ยคุยกันง่ายๆนะครับ คือ how to มีเงินเก็บหลักแสนหลังจบมหาลัยนะครับ โดยกระดานนี้เนี่ยจะเป็นกระดานที่เหมือนกับโพยบอกวิธีให้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมเคยทำมาแล้ว และผมเคยเอาไปบอกกับเพื่อนผมต่อ และเพื่อนผมทำตาม แล้วก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ ก็คือมีเงินเก็บหลักแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวมันเองนะครับ ว่ามันสามารถทำซ้ำได้และมันก็ทำได้จริงนะครับ อันนี้เนี่ยผมขอ disclaimer ไว้ก่อนนะว่าผมไม่ใช่ไลฟ์โค้ชหรือว่าแบบเป็นเซียนกูรูด้านการเงินอะไรนะครับ ผมแค่ก็เป็นเด็กคนหนึ่งนี่แหละที่เคยทำวิธีนี้ แล้วก็มีเงินเก็บ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าใครที่ฟังแล้วมันรู้สึกไร้สาระไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ยก็อย่าด่ากันแรงนะครับ ประมาณนั้น อย่างแรกเนี่ยที่คุณจะต้องรู้ก่อนเลยเข้าเรื่องเลยนะ ต้นเรื่องเลยที่ทำให้คุณมีเงินเก็บได้เนี่ยคือคุณจะต้องรู้สิ่งที่เรียกว่า cash flow ก่อนครับภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะดูยากนะครับ ภาษาไทยเนี่ยง่ายๆเลยคือ ใน 1 เดือนเนี่ยหรือใน 1 วันเนี่ยคุณมีเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งคุณเนี่ยจะต้องรู้อย่างแรกเลยคือ ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่าย เช่นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน ค่าน้ำมันค่าเทอมทุกอย่างนะครับ คุณต้องรู้ให้ได้นะครับ ถามว่ารู้ทำไม เพราะคุณจะได้รู้ได้ไงว่าใน1เดือนอ่ะคุณจะต้องหารายได้อ่ะเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยสำหรับบางคนโชคดีหน่อยนะครับ ผมบอกเลยนะ บางคนโชคดีนะครับ มีค่าขนมจากที่บ้าน อันนี้ผมถือว่าโชคดีนะ คือคุณแค่โฟกัสกับการเรียนก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันถือว่าสบายแล้วเชื่อผมเถอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีค่าขนมจากที่บ้านไม่เป็นไรนะครับ เราก็ค่อยมาหาวิธีกันต่อว่าเราจะหาเงินได้จากวิธีไหนนะครับ อาจจะเป็น พาร์ทไทม์นะครับ ผมไม่เคยทำนะครับ อาจจะเป็นสอนพิเศษก็ได้นะครับสำหรับเด็กมหาลัยใช่ไหมอาจจะเป็นออนไลน์ไหมพวก influ พวกขายของอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า คุณบอกว่า โอ้ชีวิตแม่งยากว่ะที่บ้านไม่ได้มีให้ คุณก็ fuck นะครับ ช่างแม่งเลยชีวิตไม่เอาไม่ได้นะครับ คือ มันคือชีวิตของคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเคลียร์ได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องหารายได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อที่จะมาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมา cover ไอ้ข้างบนเนี่ยให้ได้นะครับ โจทย์ของเราเนี่ยคือเราต้องการ cash flow นะครับ หรือว่ากระแสเงินสดในแต่ละวันนะครับ พยายามนะ ให้มันเป็นบวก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  ก็คือมีเงินเก็บเหลือในแต่ละวันให้ได้นะ ผมไม่สนนะครับว่าจะบาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ได้หมดนะครับ ขอแค่มีเงินเก็บนะครับ นิดเดียวก็ยังดี พอคุณเริ่มมีเงินเก็บในแต่ละวันเนี่ย ภาพรวมของคุณใน 1 เดือนเนี่ย จะเริ่มเป็นบวกนะครับ คุณจะเริ่มหายใจได้นะครับในแต่ละเดือนเนี่ยคุณจะเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นนะครับพอหลาย ๆ เดือนเข้าเนี่ยมีเป็นบวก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  คุณจะเริ่มรวมร่างกลายเป็น ปีที่คุณมีเงินเก็บ แล้วพอคุณมาถึงจุดนี้เมื่อไหร่เนี่ย คุณจะเริ่มเลือกเส้นทางได้นะครับ ว่าคุณจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรได้ คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสนะครับ และหลายคนเนี่ยที่บอกรู้สึกว่า มองอะไรก็ไม่เห็นเลย ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย บางทีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นจากตัว cash flow นะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่มีเงินหรือว่าไม่ได้มีแบบอาวุธอะไรไปสู้กับเขาเลยอะไรเงี้ย คุณก็เลยมองว่าตัวฉันทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งไม่จริงนะครับ ต้องค่อยๆเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะครับ จุดเล็กๆจุดเล็กๆไปเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายเนี่ยภาพใหญ่ มันก็จะดูดีขึ้นมาเองนะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็ อันแรกง่ายไหม cash flow กระแสเงินสดนะครับ พยายามทำให้ตัวเองมีเงินเหลือให้ได้ก่อนนะครับ ในแต่ละวันก็ได้ ในแต่ละเดือนก็ได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยคุณจะเริ่มมีทางเลือก ที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ง่ายไหมเห็นไหมง่ายๆแค่นี้เองนะครับ คุณอย่าไปมองว่าการเงินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยุ่งยากนะครับ มัน very easy นะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่า ถ้าเกิดคุณเริ่มมีเงินเก็บ เยอะแล้วเนี่ย หรือว่าพอเริ่มมีเงินเก็บบ้างเนี่ย คุณจะเริ่ม มีความคิดหนึ่งขึ้นมาในหัวนะ คือ จะเอาเงินเก็บเนี่ย ไปทำอะไรดีวะนะครับ ไปทำอะไร ไปทำอะไรดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมาถึง step ที่2ครับ ก็คือการเลือกคลาสนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเวลาคุณเล่นเกมออนไลน์ ไม่รู้ว่าคุณเคยหรือเปล่านะ แต่ว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยคุณจะต้องเลือกนะครับ หลังจากตอนแรกเป็นชาวบ้านธรรมดาครับ คุณต้องเลือกว่าคุณอยากจะเป็นนักดาบ นักเวท นักธนู แพทย์หมออะไรอย่างนี้นะครับ ในโลกการเงินเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นนักดาบนะสมัยนี้นะครับ คือมันมีหลาย way มากๆ แต่ผมจะให้3 way นะครับ3เส้นทางนะที่ผมเคยลองแล้ว work แล้วก็ ทำซ้ำได้ คนส่วนใหญ่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันแรกเนี่ยคือเอาเงินเก็บนะครับ ไปทำธุรกิจ คนนึงอาจจะบอกว่า โอ้โห พี่ ปวดหัวว่ะ เงินเก็บทำธุรกิจ ผมไม่ได้มีเงินเก็บมากขนาดนั้นนะ เอาใหม่นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากให้คุณเปลี่ยน mindset นะครับ เป็น มันไม่ใช่ว่า ผมมีเงินแค่นี้ผมทำอะไรไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าสมมุติผมมีเงิน 1,000 บาท ผมจะทำอะไรได้บ้างนะครับ what I can do นะครับ ดูนะครับอย่างเงี้ยคุณคือพยายามคิดให้เปิดลูกตาตัวเองนะครับ คือการที่คุณแบบตั้งกำแพงให้ตัวเองเยอะๆอ่ะคุณจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ พยายามมองหานะครับว่าเนี่ยผมมีเงิน 1,000 บาทเนี่ยผมจะทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่า โอ้ผมไม่มีออฟฟิศผมไม่มีแบบที่ดีๆเลยเอาใหม่ ผมมีแค่โทรศัพท์กับห้องนอนเนี่ยทำอะไรได้บ้างเห็นปะเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแนวคิดนะอันนี้คือคุณจะด่าผมเป็นไลฟ์โค้ชอะไรก็ whatever นะครับแล้วแต่คุณจะด่าเลยแต่ว่าผมไม่ใช่นะครับคืออันนี้มันคือสิ่งที่ผมทำ มันก็เปลี่ยนวิธีคิดของผมจริงๆนะครับคือ what I can do นะครับมีแค่นี้ทำอะไรได้บ้าง บางคนเนี่ยมองภาพเวอร์เกินนะครับแบบธุรกิจเนี่ยจะต้องเป็นธุรกิจแบบ ใหญ่หมื่นล้านเปิดห้างเปิดโรงไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่นะครับ 1,000 บาทเนี่ยคุณอาจจะซื้อลูกชิ้นมาขายก็ได้นะครับลูกชิ้นเนี่ย ซื้อลูกชิ้นมาขายก็เป็นธุรกิจถูกปะ ซื้อหมูทอดจากบ้านคุณมาขายที่มอก็เป็นธุรกิจนะครับ หรือว่าแบบเป็นนายหน้าขายกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย0 บาทถูกปะคือคุณไม่ได้ใช้ต้นทุนนี่คุณก็ใช้โทรศัพท์ของคุณอยู่แล้วกับอินเทอร์เน็ตที่คุณก็เล่นเกมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มาถ่ายลง story นิดหน่อยนะครับเป็นนายหน้าขายของแบรนด์เนม ก็ได้เหมือนกัน 1,000 บาทก็ทำได้หมดเห็นปะอย่างเงี้ยอ่ะผมยกตัวอย่างให้นะคิดง่ายๆเลยสมมติผมมีเงิน 1,000 บาทใช่ปะ อย่างงี้นะ ผมมีเงิน 1,000 บาท ผมอยู่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ใช่ไหมอ่ะผมรู้แล้วว่าทำเลผมอยู่กลางเมืองนะครับอยู่กลางเมือง แล้วก็มีคนจีนนะครับคนจีนเยอะๆนะครับร้อนด้วยอ่ะ ผมเอา 1,000 บาทไปทำอะไรดี ผมเอา 1,000 บาทนะครับไปแมคโครนะแมคโครสมมุติไปแมคโครนะครับ ซื้อน้ำเปล่า ซื้อน้ำเปล่า อย่างนี้นะครับโอ้ยเหมือนน้ำเปล่าไหม <laughs> ซื้อน้ำเปล่านะครับสมมุติขวดละ5 บาท นะครับขวดเล็กๆ5 บาทนะครับผมจะได้200 ขวด ใช่ปะอ่ะสมมุติผมหักค่าเดินทางนู่นนี่แล้วกันนะครับอาจจะเหลือสัก100 ขวดแล้วกัน100 ขวด นะครับผมเอามาขายคนจีนต่อเนี่ยอาจจะขายขวดละ10 บาทนะครับ100นะครับได้เท่าไหร่100 ขวดนะครับได้ 1,000 ได้ 1,000 อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับหรือว่าสมมุติว่าอันนี้มันอาจจะเวอร์ไปหน่อยนะครับแบบอาจจะค่าเดินทางสมมุติสัก100 บาทใช่ไหมลบไป100ก็เหลือ900 บาทใช่ไหม900 บาทอันนี้ได้เท่าไหร่5โอ้ยเลขเท่าไหร่วะเนี่ยหาเลขไม่เป็น5 4 0 8นะได้180 ขวดนะครับ180 ขวดคูณ10ก็ได้ 1,800 ถูกปะ เนี่ยคือคุณมีเงิน 1,000 บาทคุณก็เลยขับรถไปแมคโครซื้อน้ำเปล่ามาขายเพราะคุณรู้ว่าที่สนามหลวงมีคนจีนแล้วมันก็อากาศร้อนคุณก็เลยเอาน้ำเนี่ยมาขายเขานะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยใน1วันคุณได้บวกมาแล้ว800 บาทธุรกิจไหม นี่ก็ธุรกิจใช้เงินเยอะไหมก็ 1,000 บาทเอาเงินมาจากไหนก็เงินที่คุณเก็บได้ตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละเห็นปะซึ่งเงิน 1,000 บาทอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูแค่เคสเดียวนะมันทำได้อีกหลายอย่างมากๆนะครับทำลูกชิ้นขายก็ได้นะครับทุกอย่างเป็นธุรกิจได้หมดแหละแต่ข้อหนึ่งเลยที่ผมเห็นปัญหานะ ปัญหาของคนอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่แบบ ตัวเงินหรอกมันอยู่ที่เรื่องของศักดิ์ศรี ที่ผมเจอนะครับโอ้เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นโอ้เป็นพ่อค้าขายน้ำอะไรเงี้ยมันดูแบบไม่เท่นะครับ ผมบอกเลยนะว่า คุณไม่ต้องไปสนใจสายตาชาวบ้านมากหรอกนะครับเพราะว่า ต่อให้คุณทำอะไรนะ เอาเท่าที่แค่อายุผมแค่นี้แล้วกันนะครับ เคยเจอมานะ ต่อให้ผมจะทำอะไรนะ มันก็จะมีคนดูถูกคนอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะ fuck it นะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สนใจเรื่องตัวเองก็พอนะครับ เพราะว่าคนพวกนั้นน่ะ เขาจะมา อยู่แค่ตอนเดียวนะครับ คือตอนที่เราประสบความสำเร็จแล้ว แล้วเขาก็จะแบบโอ้โหเก่งมากเลย ฉันว่าแล้วคุณจะต้องประสบความสำเร็จนะครับ มึงไม่เคย happy กับกูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่างเขานะครับ แค่นี้นะครับ อย่ามองว่าเงินน้อยเป็นอุปสรรคของตัวเองนะครับ แน่นอนมันลำบากแน่นอนนะครับ แต่มันพอมีทางอยู่ ค่อยๆคิดนะครับ มันไปได้นะครับ อันนี้แค่ way เดียวนะ เอาเงินเก็บมาทำธุรกิจนะครับ ซึ่ง way นี้เนี่ยก็เป็น way ที่ดี แต่ว่ามันอาจจะต้องอดทนหน่อยขอโทษนะขอโทษนะ มันอาจจะต้องอดทนหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วธุรกิจเนี่ยช่วงแรกอ่ะมันเหนื่อยมากเลย มันไม่รู้ว่ามันจะไปได้ดีเมื่อไหร่ ช่วงแรกเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องทำฟรี ทำงานฟรีก็ได้นะครับ คุณอาจจะจมสต็อกก็ได้ คุณอาจจะขาดทุนก็ได้ ซื้อมาแล้วของอาจจะเสียก็ได้นะครับ ไม่รู้ แต่นะครับ วันไหนที่มัน พุ่งแล้วอ่ะ มันจะพุ่งแบบไปเลยนะครับ นี่คือธุรกิจนะ นั่นแหละก็ ต้องอดทนช่วงแรกให้ได้ ถ้าผ่านช่วงแรกได้นะครับ รับรองว่าดีนะครับ แต่บางคนเนี่ยรู้สึกว่าฉันทำธุรกิจไม่เก่งนะครับทำธุรกิจไม่เก่ง ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินของตัวเองเนี่ย มาทำ ธุรกิจตัวเองก็ได้ อันนี้มันเหมือนกับการที่คุณจ้างตัวเองให้มาทำงานให้ตัวเองนะครับ ธุรกิจเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีอีกหนึ่งทางครับ ก็คือ invest นะครับ investing นะครับ investing นะครับ investing เนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณเอาเงินเก็บเนี่ยไปลงในธุรกิจเหมือนกัน แต่เป็นธุรกิจของคนอื่น นะครับ เพราะว่าคุณรู้ตัวไงว่า สมมุติคุณเอาไปทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยอาจจะเจ๊งก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดฉันเอาเงินไปลงกับธุรกิจคนอื่นเนี่ยที่แบบเขาทำธุรกิจเก่ง อยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็ safe กว่า แน่นอนว่าเงินที่ได้เนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าทำธุรกิจเองนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องแบ่งให้หลายคนถูกไหมแต่มันก็แล้วแต่ความถนัดของใครของมัน ซึ่งผมก็เลือกทางนี้เหมือนกัน เพราะผมก็รู้ว่า หนึ่งเนี่ยคือผมอาจจะทำธุรกิจเองไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นนะ อาจจะมีของตัวเองนิดๆหน่อยๆแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือผมก็รู้สึกว่ามันสนุกด้วย ก็เลยเลือกทางนี้นะครับ การที่คุณเลือก investing เนี่ย คุณจะต้องเลือก 3 อย่างครับ คือ คุณเป็นคนที่เสี่ยงสูง นะครับ หรือเสี่ยงกลาง หรือเสี่ยงต่ำ นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับในการลงทุน เพราะว่าการที่คุณเลือกตรงนี้เนี่ย <coughs> มันมีผล ต่อผลลัพธ์การลงทุนของคุณมากๆนะครับ เช่น สมมุติว่าคุณเลือกเสี่ยงสูง คุณมีโอกาสที่ เงินของคุณเนี่ยจะเติบโตเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าคุณเกิดเลือก สิ่งที่คุณเข้าไปลงทุนไม่ดีเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเหลือศูนย์เลยก็ได้ นะครับใจร้ายนะครับโลกการเงินใจร้ายนะครับเหลือศูนย์เลยนะครับไม่มีใครมาโอบด้วยนะมีแต่คนซ้ำเติมนะครับ บางคนเลือกเสี่ยงต่ำ เลือกเสี่ยงต่ำนะครับก็อาจจะไม่ค่อยโตนะครับข้อดีคือเงินคุณยังอยู่ไงเงินต้นคุณยังอยู่นะครับก็อาจจะไม่ค่อยโตนะครับก็อาจจะเสียประโยชน์เรื่องของเวลา ถ้าเกิดคุณเลือกเสี่ยงปานกลางก็อาจจะไม่ได้โตเท่ากับคนอื่นแต่ก็พอจะกินอิ่มนอนหลับบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกให้ดีนะครับว่า คุณอยากไปทางไหน ซึ่ง อันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาบอกนะครับว่าแต่ละทางเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเอาง่ายๆนะอย่างเช่นสมมติเสี่ยงสูงเนี่ยอาจจะเป็นพวกคริปโตหุ้นปั่นอะไรพวกนี้ถ้าไม่รู้จักลองไป search เพิ่มนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะถ้าเสี่ยงปานกลางเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทเป็นหุ้นที่อยู่มานานแล้วมีลูกค้า อยู่แล้วในระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับพอที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามันเก๋าจริงในเกมนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเลือกเสี่ยงต่ำเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกสลากออมสินเงินฝากธนาคารทองคำอะไรพวกนี้นะครับก็ลองไปดูได้ก็แล้วแต่นะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็เลือกเสี่ยงสูง นะครับถามว่าได้ผลตอบแทนดีไหมดีดีจริงนะครับแต่ เอฟเฟกต์ที่ตามมาเนี่ยคือผมนอนไม่หลับ นะครับแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยผมไม่มีสติไปทำงานหรือว่าไปเรียนอย่างอื่นนะครับทำให้ ภาพรวมในชีวิตผมมันแย่ลงนะครับก็เลยสุดท้ายเนี่ยมาเจอจุดกึ่งกลางนะครับก็คือโอเคเราเลือก mid ละกันนะครับเป็นแบบเสี่ยงกลางๆผลตอบแทนไม่ต้องเยอะมากก็ได้แต่ว่า สบายใจนะครับภาพรวมทำแล้วชีวิตเราดูดีขึ้นก็โอเคนะครับเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเนาะมีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องงานอื่นๆอีกมีเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่นๆอีกนะครับก็แล้วแต่ว่าอยากเลือกแบบไหนนะครับทีนี้เนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบทำธุรกิจนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบลงทุนนะครับ ผมแนะนำ อีกคลาสหนึ่งอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คือการทำเอาเงินเนี่ยมาลง skill and tools นะครับSkill and tools คืออะไรนะครับคือการเอาเงินเก็บที่มีเนี่ยไปเรียน หรือไปซื้ออุปกรณ์บางอย่างทำให้เราเนี่ย มีค่าตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับเช่นสมมุติคุณเรียนโปรแกรมเมอร์นะครับเป็น computer science ถูกไหมครับเรียนเขียนโค้ดอะไรพวกนี้ คุณก็เอาเงินเนี่ยที่เงินเก็บของคุณเนี่ยไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าไปเข้าคลาสเพิ่มเติมเพื่อทำให้คุณเนี่ยมีความรู้ในการเขียนโค้ดบางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่นทำให้เวลาคุณหางานคุณจะได้เปรียบคนอื่นหรือถ้าเกิดคุณรับจ็อบเองคุณจะสามารถเรียกค่าตัวได้แพงกว่าชาวบ้านเขา ประมาณนี้นะครับนี่ในฝั่งของ skill นะ ในฝั่งของ tools นะครับในฝั่งของ tools เนี่ยคือการซื้ออุปกรณ์บางอย่างเพื่อทำให้คุณสามารถเรียกค่าตัวได้แพงขึ้นหรือทำคุณภาพของงานได้ดีมากขึ้นจนทำให้คุณได้เงินมากขึ้นนะครับเช่นทุกวันนี้เนี่ยผมทำโซเชียลมีเดียนะครับผมเคยมีเคสหนึ่งนะลูกค้าเนี่ยเขาต้องการคนที่มีโดรน มีโดรนนะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพมุมสูงได้นะครับ เป็น งานเกี่ยวกับอสังหานะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสมมติเฉยๆนะ สมมติว่าผมทำงานหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ 10,000 บาทนะครับ แต่ว่างานนี้เนี่ยแค่มีโดรนนะครับ เขาจะจ้างผม 50,000 บาท get ปะซึ่งโดรนตัวหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าราคาเท่าไหร่นะอาจจะประมาณสัก30,000อย่างเงี้ยเห็นปะว่าถ้าเกิดผมไม่ชอบลงทุน ผมไม่ชอบทำธุรกิจเอง ผมเอาเงินเก็บเนี่ยมาซื้ออุปกรณ์เพิ่ม เพื่อทำให้รายได้ผมจาก 10,000 บาทเนี่ยขยับมา 50,000 ก็ได้ เห็นปะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกัน และหลาย ๆ คนก็ทำนะครับ เช่นพวก สมมุติว่าคุณเป็น caster เป็นนัก cast เกมเงี้ยคุณอาจจะอยากได้คอมพิวเตอร์ที่แรงขึ้น เพื่อที่จะทำให้คุณ ผลิตงานได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นทางเลือกที่ผมมองว่าสามารถเอาเงินเก็บของคุณจากข้อหนึ่งเนี่ยมาต่อยอดได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญเลยนะครับ คือข้อ 3 ครับ คือ keep doing นะครับ long term นะครับ ผมมองนะครับว่า เราอะดูถูก ระยะยาวเกินไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเราติดกับในเรื่องของความเร็วนะ สมัยนี้แบบ ต้องสำเร็จไว ต้องรวยภายใน1ปี เรียนจบต้องมีเงินเก็บหลักล้านอะไรอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นนะครับสำหรับผมนะ ผมลองให้นึกภาพนะ สมมุติว่าคุณต้องการโดรนราคา 30,000นะครับ ภายใน1วันอย่างเงี้ย คุณจะหาเงินที่ไหนมาซื้อ อาจจะยากใช่ปะแต่ ถ้าเกิดผมบอกว่าในอีก1ปีข้างหน้า ฉันจะซื้อโดรนเพื่อมาอัพค่าตัวของฉันอะไรเงี้ย เห็นปะว่ามันเป็นไปได้นะครับ แค่มองภาพกว้าง มองภาพระยะยาวมากขึ้นนะครับ ฉันจะลงทุนให้มีเงิน1ล้านบาทนะครับ ภายในปีหน้า โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยจะไปหาจากไหน เอาใหม่นะครับ ฉันจะลงทุนเพื่อให้มีเงิน1ล้านบาท ในอีก10ปีข้างหน้าในอายุ30อะไรเงี้ย เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย keep doing it in long term นะครับ คือพยายามสู้กับมันนะครับ สู้ที่ยากที่สุดเนี่ยคือสู้กับวินัยตัวเองนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ อาจจะดูแบบ buzzword หรือว่าเป็นคำคม แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับว่ายิ่งคุณ ทำตามแผนของคุณได้นานเท่าไหร่นะครับ โอกาสสำเร็จของคุณอ่ะ จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมคิดว่ากระดานนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ นี่เขียนใหม่นะครับ keep doing it long term นะครับ ไม่รู้ถูกแกรมมาหรือเปล่านะ นั่นแหละนะครับทำได้เนี่ยผมรับรองเลยว่าตอนคุณจบมาเนี่ย เงินเก็บหลักแสนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ไม่ยากเลยนะครับ ก็หวังว่าอันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ลองทำตามแล้วเห็นผลที่ดีกับตัวเองนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับ หรือว่าใครมี trick แบบอื่น ลองทำแล้ว work หรือไม่ work เนี่ย ก็มาแชร์กันได้คอมเมนต์ด้านล่างนะ เพราะว่าผมเชื่อว่า เรื่องอะไรพวกเนี้ยเรื่องการเงินอ่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เป็นปัญหาสำหรับหลายๆคน ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมอยู่ปีหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็มีเงินเก็บทั้งตัวแค่500 บาท ก็เคยในจุดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ผ่านมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกคนอื่นๆกันได้นะครับ ว่าไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่อยู่ในจุดที่เหนื่อยอย่างนั้นนะครับ มีเพื่อนอีกหลายๆคนที่พร้อมจะสู้ไปด้วยกันกับคุณนะครับ ก็ไว้เจอกันกระดานหน้าครับผม